เจ้าหน้าที่ เร่งเก็บหลักฐาน ล่าโจรแสบ เจาะหลังคาร้านขายกล้วยทับริมทาง ใช้พลั่วต่อด้ามยาว เป็นตะขอเกี่ยวลิ้นชักเก็บเงิน ก่อนยกหนีไปทั้งชุด พร้อมโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่อง ขณะวงจรปิดจับภาพพฤติกรรม ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองกระบี่ ตำรวจสายตรวจป้อมกระบี่ใหญ่ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน เข้าตรวจสอบที่ร้านกล้วยทับแม่ฝาด ตั้งอยู่ริมถนน หมู่ 2 ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมืองกระบี่ หลังรับแจ้งจากพนักงานภายในร้าน ว่าถูกคนร้ายเข้าก่อเหตุ งัดแงะขโมยทรัพย์สิน มีลิ้นชักเก็บเงินหายไป ข้างในมีเงินสด1,000 กว่าบาท และโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่อง รวมทรัพย์สินที่สูญหายประมาณ 10,000 บาท
ตั้งโทรศัพท์ไว้ในตะกร้า
บริเวณที่เกิดเหตุพบบันไดพาดอยู่หลังร้าน ตรงมุมบนหลังคา ปูด้วยแผ่นเหล็กมีร่องรอยงัดฉีกกว้าง ราว1 ศอก ด้านบนพบกรรไกรชนิดที่ใช้ในครัว ตกอยู่หนึ่งเล่ม สภาพบิดเบี้ยว ตรงพื้นใต้บันไดพบกรรไกรตัดกระดาษอีกหนึ่งเล่ม นอกจากนี้กล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ผนังหลังร้านใกล้กัน ถูกหักจนเสียหาย
กันไกลนี่มันตั้งอยู่หน้าร้านนะคะ
คนร้ายโยกไปไว้ด้านในร้าน สภาพอ้อยต่องแต่ง ตรวจสอบภายในร้านพบเก้าอี้สูงล้มหนึ่งตัว ชั้นวางแก้วสแตนเลสที่แขวนตรงผนัง
ชี้จุดเลย
พังตกบนซิงค์ล้างจาน นอกจากนี้ยังพบพลั่วพรวนดินอันเล็ก
ไม่ต้องไปโดนนะเพราะเดี๋ยวพิสูจน์หลักฐานก็จะมา
ถูกใช้ สายไฟมัดกับไม้ยาวประมาณ 3 เมตร ตกอยู่ ตามฝาผนังทั้งด้านในและด้านนอก มีร่องรอยแฝงเต็มผนัง
มันไม่ได้เอาตัวลงมา มันเอาเชือกลงมาคล้อง
หลังร้านห่างไป 20 เมตร
แล้วมันมี
เป็นห้องครัว พบกุญแจถูกงัดจนพังเสียหาย ซึ่งอุปกรณ์ที่คนร้ายทิ้งไว้หลังก่อเหตุ เป็นของใช้ภายในร้านทั้งสิ้น เจ้าหน้าที่เข้าเก็บวัตถุพยานและร่องรอยนิ้วมือแฝงไว้เป็นหลักฐาน เพื่อเบาะแส ล่าตัวคนร้าย
วันนี้โดนงัดด้วย
ใช่แล้วก็เป็นห้องนี้มันงัดไม่ได้ค่ะห้องนี้เขาเพิ่งทำ
ห้องนี้เป็นห้องอะไร
ห้องนี้เป็นห้องครัวค่ะ
ห้องครัวเนาะ
ค่ะ
อะไรสูญหายบ้าง
ไม่มีอะไรค่ะ
อืม
แล้วมันมีห้องนี้มันพยายามจะพังห้องนี้ค่ะแต่พังไม่ได้
นะ ออกคนร้ายถอดกล้องวงจรปิดด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ ตอนแรกกล้องอยู่ตรงนั้น
ถอด
แล้วกล้องตัวนี้มันก็ถอดไปพาดไว้ข้างใน
มันมีกรรไกรอยู่ที่ค้างบน
เมียนไปที่ครั้ง
เออ เมื่อเช้าเราเจอร่องรอยอะไรบ้างอะ
เมื่อเช้าพอเปิดร้านมาก็เห็นตัวฝ้าค่ะโดนงัด แล้วก็พอเดินเข้ามาก็เห็นมีเก๊ะคอมหายค่ะ
อืม
แล้วก็ตังในเก๊ะแล้วก็มีโทรศัพท์หาย
อืมมูลค่าทรัพย์สินที่หายประมาณเท่าไหร่นะ
เงินในเก๊ะประมาณ2,000ค่ะ แล้วก็โทรศัพท์ก็น่าจะประมาณ4-5,000
อืม แล้วคาดว่าคนร้ายเข้าทางไหนอะ
เข้าทางฝ้าค่ะ เพราะว่าฝ้ามีรอยเปิด
ทาง ทางฝ้าเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะ
เพิ่งทำงานได้2-3 เดือนตั้งแต่ทำมาก็ไม่เคย
อืม เรา ถ้าเกิดคนร้ายดูข่าวอย่างนี้เราอยากฝากอะไรถึงคนก่อเหตุบ้าง
ฝาก เอามาคืนเถอะค่ะ
อืม
ทำไปก็ไม่ได้
ส่วนในส่วน เงินที่หายไปนี่เราต้องชดใช้เองหรือว่ายังไง
น่าจะไม่ต้องใช้ค่ะ เพราะว่าเป็นเงินทอนร้าน
ของร้านเนี่ย
เงินทอนของร้านค่ะ
อืม